คลิปนี้นำสถิติปังๆของน้องลิซ่ามาอัปเดตกัน เรียกได้ว่าทุกวันจะมีข่าวสารน้องลิซ่าชนิดที่ว่าไม่เคยเงียบเหงาไปจากสื่อเลย ล่าสุดขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยเมื่อน้องลิซ่ากลายเป็นศิลปินเคป๊อปที่ถูกพูดถึงมากที่สุดใน เจ็ด วันที่ผ่านมาทางทวิตเตอร์หรือว่า X โดยน้องลิซ่าอยู่ในอันดับที่ หนึ่ง สามจุดแปด ล้าน และนอกจากนี้น้องลิซ่ายังกลายเป็นศิลปินที่มีบรรดาผู้คนแสดงความคิดเห็นมากที่สุดในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมาบนทวิตเตอร์ทั่วโลกอยู่ในอันดับที่ สอง นอกจากนี้น้องลิซ่ายังกลายเป็น top สิบ ไอดอลหญิงที่รวยที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ โดยน้องลิซ่าอยู่ในอันดับที่ เจ็ด มีมูลค่าอยู่ที่ ยี่สิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐ เรียกได้ว่าปลายปีปลดเกียร์ว่างพอปีใหม่งานเดี่ยว Engage ฉ่ำเวอร์ Twitter X ก็ปังแล้ว นอกจากนี้ ไอ จี ก็ปังไม่เคยแผ่ว เพราะว่าน้องลิซ่าโดนจัดอยู่ในอันดับนักร้อง K-pop ที่มีผู้ติดตามในอินสตาแกรมเพิ่มขึ้นของปีที่แล้ว ซึ่งอันดับหนึ่งได้แก่น้องลิซ่าของเราเพิ่มขึ้น สิบสองจุดเจ็ด ล้าน ซึ่งเปิดตัวเมื่อเดือนมิถุนายนปี หกสิบเอ็ด เท่านั้น จนปัจจุบันมีผู้ติดตามทั้งหมด หนึ่งร้อย กว่าล้านแล้ว ปังเวอร์ และนอกจากนี้ งานเดี่ยวล่าสุดที่คอนเสิร์ตการกุศลเพียชน คลิปวิดีโอเพลงLALISAและก็เพลง Money ของน้องลิซ่า หลังจากที่ลงในช่อง Friends ที วี ใช้เวลา สี่ วันเท่านั้น ยอดวิวก็อยู่ที่ สอง ล้านกว่าแล้ว ซึ่งแซงหน้าการแสดง Shutdown ของ BLACKPINK โดย BLACKPINK ทำได้อยู่ที่ สองจุดสองแปด ล้าน ในฐานะวิดีโอที่มีคนดูมากที่สุดในช่อง Friends ที วี YouTube และตอนนี้ล่าสุดในทาง Friends ที วี เขาก็ได้ปล่อย Performance ของน้องลิซ่าและก็พี่ดีเจงูไว้ในช่อง YouTube แล้วค่ะ สามารถไปฟังเสียงใสๆของน้องลิซ่าได้นะคะ นี่คือสถิติล่าสุดจะได้เห็นว่าทุกการเคลื่อนไหวของน้องลิซ่ามีการพูดถึงตลอด และตั้งแต่ปลายปีมาต้องบอกว่างานเดี่ยวคือฉ่ำมาก รอติดตามผลงานต่อไปของน้องลิซ่านะคะคาดว่าจะปังๆดังๆยิ่งๆขึ้นไปเลย ล่าสุดนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยกับทุกๆสถิติค่ะ
I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions.